ไม่ใช่คำสัญญาที่สวยหรู แต่คือความจริงใจ จากหัวใจ ให้เบอร์สองเฮียนใจของเธอสักครั้ง ขอเป็นพลัง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลน้ำเที่ยงทุกท่านครับ ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ถึงเวลาที่จะเลือกคนทำงานจริง คนพร้อมลุยงานเพื่อบ้านเกิดของเรา วันนี้กลุ่มเพื่อน้ำเที่ยง ขอกราบขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ให้เราก้าวเข้ามารับใช้ ดูแล และพัฒนาตำบลน้ำเที่ยงของเราสักครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญของอนาคตลูกหลานเรา วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เข้าคูหา โปรดเลือกนายบุญเถินสุภาพันธ์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เสียงของเธอ คือพลังสำคัญ จะจับมือกัน เดินไปด้วยกัน
เลือกตั้งทั้งที เลือกคนดีมีสัจจะโปรดเลือกนายบุญเถินสุภาพันธ์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ประวัติการทำงานของนายบุญเถินสุภาพันธ์ อดีตสมาชิกอบตน้ำเที่ยง อดีตประธานสภาอบตน้ำเที่ยง อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลน้ำเที่ยง ประสบการณ์ครบกว่า พร้อมลุยงานทันที รู้ปัญหาเข้าใจพื้นที่ทำงานได้จริง กับนโยบายเพื่อชาวน้ำเที่ยงทุกคน น้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ประปาให้ทั่วถึง ถนนคสลและถนนลาดยางเข้าถึงทุกพื้นที่ ถนนบุกเบิกเพื่อการเกษตร ขยายเขตไฟฟ้า ส่งเสริมและสนับสนุนทุกกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมงานประเพณีและการกีฬา ส่งเสริมเด็กก่อนเกณฑ์ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมกลุ่มเยาวชน อสม แม่บ้าน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ โปรดเลือกนายบุญเถินสุภาพันธ์ ซื่อสัตย์จริงใจ แก้ไขปัญหา พร้อมพัฒนา คนจริง มือสะอาด เสมอต้นเสมอปลาย คิดแล้วพูด พูดแล้วทำ พูดจริงทำจริง ไม่ทิ้งประชาชน เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
วันนี้เลือกด้วยหัวใจของเธอ เบอร์สองเพื่อเธอเพื่อพวกเราทุกคน โปรด กาเบอร์2
พ่อแม่พี่น้องครับ น้ำเที่ยงของเราจะเดินหน้าได้ ต้องเลือกคนที่พร้อมทำงานจริง เลือกคนที่ตั้งใจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกอนาคตที่ดีกว่าให้ลูกหลานของเรา โปรดเลือกนายบุญเทินสุภาพันธ์ เบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง 11 มกราคมนี้ เข้าคูหา โปรดเลือกนายบุญเทินสุภาพันธ์ เบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง จากกลุ่มเพื่อน้ำเที่ยง ขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ 11 มกราเข้าคูหา โปรดเลือกนายบุญเทินสุภาพันธ์ เบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง
มาใช้เสียงของเรา ให้ดังขึ้นไปบนฟ้า เพราะอนาคตไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว หนึ่งเสียงของเธอ มีค่าเกินกว่าที่คิด มารวมกันสร้างวันพรุ่งนี้ที่สวยงาม ความหวัง